สวัสดีค่ะ พบกับนุ่นนะคะ และวันนี้นุ่นมีรถเข้าใหม่สวยๆนะคะ มารีวิวอัปเดตให้กับแฟนๆช่อง Nun Wadee Channel ได้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับช่องนี้ที่นุ่นเปิดไว้นะคะ ก็เปิดไว้เพื่อรีวิวรถยนต์มือสองให้กับคุณลูกค้าที่กำลังมองหารถสวยๆ คุณภาพเกรด A นะคะ ก็คลิปนี้นุ่นมาพร้อมกับตัวรถคันนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Altis นะคะ 1.6 ตัว G คันนี้ได้เป็นปี 2011จดทะเบียนปี 2012 นะคะ ก็สำหรับคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ 259,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 4,000 ไปปลายๆ 5,000 ต้นๆ เท่านั้นเองนะคะ ได้เป็นรถเก๋งแบรนด์หลักบอดี้ภายในกว้างด้วยนะคะ ก็ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะ นุ่นก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้กับนุ่นด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดแล้วก็รับชมคลิปถัดไปนั่นเองนะคะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวนุ่นพาเดินดูรอบตัวรถกันก่อนเลยดีกว่านะคะสำหรับอัลติสโฉมนี้นะคะ นุ่นบอกเลยว่าเป็นโฉมที่ยอดฮิตมากๆเลยนะคะ ที่คุณลูกค้าหลายๆท่านกำลังตามหาอยู่นะคะ ก็สำหรับโฉมนี้เป็นโฉมหน้าแบนนะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยนะคะ ได้เป็นรถแบรนด์หลักนะคะ เป็นแบรนด์ของ Toyota นั่นเอง ซึ่งข้อดีของ Toyota นะคะ ก็อะไหล่ดูแลรักษาง่ายไม่จุกจิกนะคะ และที่สำคัญมีศูนย์ให้บริการอยู่ทั่วประเทศเลยนะคะสำหรับโฉมนี้เนี่ยจะได้กระจังหน้าเป็นโครเมียม2เส้นเล็กๆอยู่แบบนี้เลยนะคะ ถัดมาในส่วนของหมายเลขทะเบียนคระฆังคระฆัง7581 กรุงเทพมหานคร คุณลูกค้าจะได้หมายเลขทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ โดยไม่มีการเปลี่ยนป้ายใดๆทั้งสิ้นแล้วนะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของชุดโคมไฟด้านหน้ากันนะคะ ก็สำหรับโฉมนี้นะคะ ได้เป็นชุดโคมไฟหน้าแบบ multi reflector นะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในชุดโคมไฟด้วยนะคะ ก็เป็นชุดโคมไฟเดิมแท้จากโรงงานที่ยังไม่ได้มีการปรับสภาพนะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปล้างปรับสภาพนำไปตั้งขายนะคะ เราก็จะมีการขัดโคมไฟให้ใสใหม่วิ้งกว่านี้อย่างแน่นอนนะคะ ถัดลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของไฟตัดหมอกนั่นเอง ซึ่งคันนี้ก็มีการติดตั้งมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับฝาครอบไฟตัดหมอกที่ทำมาจากวัสดุโครเมียมด้วยนะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวล้อกันนะคะ ในส่วนของตัวล้อของตัวรถคันนี้นะคะ ได้เป็นล้ออลลอยเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ซึ่งตัวนี้ได้เป็นแม็กขนาด 15 นิ้วนั่นเองเป็นแม็กซีรูนะคะ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าของเดิมแท้ที่มาจากโรงงานนะคะ ก็มีการรองรับน้ำหนักกับตัวรถได้เป็นอย่างดีผ่านมาตรฐานจากโรงงานให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และในส่วนของตัวยางเองนะคะ ได้เป็นยางกู๊ดเยียร์ทั้ง4เส้นเลยนะคะ ก็สำหรับยางเองนะคะ ก็ยางกู๊ดเยียร์ถือว่าเป็นยางแบรนด์อันดับต้นๆเลยก็ว่าได้นะคะ นี่แล้วก็ดูในส่วนของซุ้มล้อเห็นไหมคะว่าน็อตกิฟทุกตัวอยู่ครบสภาพเดิมแท้จากโรงงานทั้งหมดเลย คันนี้นะคะมีการติดสเกิร์ตด้านข้างให้มาด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นชุดแต่งที่บอกเลยว่าของเขาติดตั้งมาค่อนข้างลงตัวเป็นอย่างมากเลยนะคะ ด้านแก้มของตัวรถจะมีในส่วนของตัวอักษรโครเมียมติดไว้นะคะ จะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์นั่นเอง นั่นก็คือ Duo VVTi นะคะ มาต่อกันที่กระจกมองข้างนะคะโฉมนี้เนี่ยพับหูกระจกด้วยระบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็การปรับกระจกก็ด้วยระบบไฟฟ้าเช่นเดียวกัน มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่ติดตั้งมาที่หูของกระจกมองข้างนะคะ แล้วก็ฝาครอบเนี่ยได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ คันนี้ก็มีการติดตั้งฟิล์มให้แล้วรอบคันนะคะ สภาพพร้อมใช้งานมากๆเลยเนาะ แล้วก็การเลือกซื้อรถยนต์มือสองให้คุณลูกค้าสังเกตที่กระจกทั้ง 4 บานเลยนะคะ จะต้องมีในส่วนของโลโก้โตโยต้าอยู่แบบนี้นะคะ เพื่อบ่งบอกว่ากระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะ และที่สำคัญคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับสัญญาณการขโมยที่ติดตั้งมาจากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ ถัดลงมาใกล้ๆกันจะเป็นในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกนะคะ ได้สีเดียวกับตัวรถทั้ง 4 บานเลยนะคะเรามาดูภาพรวมด้านข้างของตัวรถคันนี้นะคะ ก็เห็นไหมคะคมสันเหลี่ยมด้านข้างอยู่ครบสีเสมอกันทั้งคันเลยนะคะ เป็นสีเดิมโรงงานนะคะ ก็คือสีบรอนซ์เงิน ไม่มีการเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีแต่อย่างใดเลยนะคะ ในส่วนของเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ ตัวนี้นะคะไม่ใช่รถแท็กซี่อย่างแน่นอน ไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนเลย จะเป็นระบบเบนซินล้วนนะคะ ซึ่งเชื้อเพลิงที่ใช้เนี่ยจะเป็นน้ำมันเบนซิน ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์91 95 หรือว่า E20 ตัวนี้ก็รองรับแล้วด้วยนะคะ มาต่อกันที่ด้านท้ายนะคะสำหรับไฟท้ายโฉมนี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเป็นอย่างมากเลยนะคะ ชุดโคมไฟท้ายก็มีครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยนะคะ ก็อยู่ในชุดโคมไฟเดียวกันแบบนี้เลย มาพร้อมกับตัวอักษรโครเมียมที่ติดไว้ที่ด้านท้าย จะเป็นในส่วนของรุ่นย่อยของคันนี้นะคะ นั่นก็คือ 1.6 ตัว G นั่นเองนะคะ คิ้วฝากระโปรงด้านท้ายเนี่ยทำมาจากวัสดุโครเมียมนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับโลโก้แบรนด์หลักอยู่ตรงกลาง ซึ่งเป็นแบรนด์ของ Toyota นะคะ มีตัวอักษรโครเมียมติดไว้อีกมุมนึง จะเป็นในส่วนรุ่นของเขานั่นก็คือ Corolla Altis นั่นเองสำหรับกระจกบานหลังนะคะ ก็มีการติดตั้งฟิล์มพร้อมตัวไล่ฝ้า แล้วก็จะมีในส่วนของไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ด้วยนะคะ ต่อมาเดี๋ยวนุ่นจะเปิดให้ดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระของตัวรถคันนี้นะคะ ซึ่งสามารถใช้กุญแจเปิดจากด้านท้ายได้เลยนะคะ หรือว่าจะเปิดจากภายในตัวรถก็ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับ Altis เองนะคะ เป็นรถที่มีบอดี้ภายในค่อนข้างกว้างนะคะ เก็บสัมภาระได้เยอะเป็นอย่างมากเลย ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าคันนี้เนี่ยไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนอย่างแน่นอนนะคะ สำหรับโครงสร้างด้านล่างนะคะ จะมีในส่วนของยางอะไหล่สำรองถุงเครื่องมือแล้วก็แม่แรงนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ควรมีไว้ติดรถนะคะ ไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉินนั่นเอง และในส่วนของโครงสร้างด้านล่างเองนะคะ เห็นไหมรอยทางมะพร้าวรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ พวกนี้นะคะ เป็นโครงสร้างเดิมที่มาจากโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้รับประกันเลยนะคะว่า ไม่มีแบบจมน้ำหรือว่าน้ำท่วมมาก่อนกล้าเปิดให้รีวิวได้อย่างละเอียดได้เห็นอย่างชัดเจนเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ไกลๆไม่สะดวกมาดูรถสามารถดูผ่านคลิปนี้ได้เลยนะคะนุ่นรีวิวให้อย่างละเอียดให้คุณลูกค้าได้เห็นอย่างชัดเจน ได้มากที่สุดเลยนะคะและในส่วนของน็อตฝากระโปรงด้านท้ายนะคะเป็นสีเดิมเลยนะคะไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับนะคะทั้งสองฝั่งเลยให้ดูชัดๆกันใกล้ๆเลยเห็นไหมคะเพื่อบ่งบอกได้ว่าฝากระโปรงด้านท้ายเนี่ยไม่เคยโดนชนท้ายไม่เคยเปลี่ยนหรือว่าถอดไปทำสีนะคะฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานจะต้องมีตาประทับของโตโยต้าอยู่แบบนี้นะคะเพื่อบ่งบอกว่าเดิมแท้จากโรงงานอย่างแน่นอนนะคะไล่ลงมาจะเป็นในส่วนของรายละเอียดต่างๆพวกนี้ก็คือเป็นโครงสร้างเดิมๆนะคะเห็นไหมที่มาจากโรงงานทั้งหมดเลยนะคะแผนให้ดูกันอย่างช้าๆชัดๆเลยอันนี้คือรถเข้าใหม่ยังไม่ได้ล้างปรับสภาพเลยนะคะเพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆเลยนะ อ่ะอันนี้นุ่นก็พาเดินดูรอบตัวรถหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันในส่วนของภายในตัวรถคันนี้กันต่อเลยเนาะ สำหรับคันนี้นะคะได้เป็น 1.6 ตัว G ภายในนี่จะได้เป็นแบบสีเบจเลยนะคะเรามาดูที่แผงประตูก่อนเลยเนาะอันนี้จะเป็นในส่วนของมือเปิดประตูด้านในนะคะมาพร้อมกับตัวล็อกกระจกระบบเซ็นทรัลล็อกและกระจกทั้ง4บานปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะแต่ว่าจะเป็นออโต้สำหรับผู้ขับขี่นั่นเองนะคะก็เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับผู้ขับขี่ ถัดลงมาด้านล่างเราก็จะเห็นในส่วนของช่องตรงนี้นะคะสามารถวางขวดน้ำหรือว่าเก็บของจุกจิกเล็กๆน้อยๆได้ด้วยนะคะถัดลงมาที่ตรงนี้นะเราจะเห็นได้ว่าคันนี้เนี่ยมีการติดสครับเพจที่ขั้นบันไดให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ตกแต่งรถนะคะที่เป็นตัวถนอมรถไม่ให้รองเท้านะคะกระแทกกับสีของตัวรถนั่นเองถือว่าเจ้าของคนเก่าเขาดูแลค่อนข้างดีเลยเนาะ มาต่อกันที่ปุ่มตรงนี้ดีกว่าเนาะ สำหรับตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะแล้วก็พับหูกระจกมองข้างแล้วก็ปรับกระจกมองข้างเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลย คันนี้นะคะมีแอร์แบ็กให้ด้วยจำนวน1คู่หน้านั่นเอง ต่อมาเรามาดูในส่วนของเลขไมล์กันนะคะสำหรับคันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ 209,879 กิโลนะคะก็เป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงๆเลยนะคะไม่มีเขียไม่มีกอเนาะขายกันจริงๆนะคะ ถัดมาที่คอนโซลกลางจะเป็นในส่วนของช่องแอร์นะคะแล้วก็จะเป็นในส่วนของเครื่องเสียงนั่นเองซึ่งตัวนี้เจ้าของคนเก่าเขาได้มีการเปลี่ยนในส่วนของจอเครื่องเสียงเป็น Pioneer นะคะก็ได้เป็นระบบจอสัมผัสทัชสกรีนทุกอย่างยังใช้งานได้เป็นปกติเชื่อมต่อกับเครื่องเสียงภายในตัวรถนะคะก็สามารถฟังซีดีวิทยุ FM AM ได้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะได้เป็นจอสัมผัสทัชสกรีนแบบนี้เลยเนาะถัดลงมาในส่วนของระบบแอร์นะคะได้เป็นแอร์แบบอนาล็อกปรับความเย็นความแรงพัดลมได้ตามใจชอบเลยมีช่องเสียบสาย AUX ให้ด้วยนะคะก็ช่องนี้สามารถเชื่อมต่อกับเครื่องเสียงภายในตัวรถได้เช่นเดียวกัน สำหรับเกียร์นะคะได้เป็นเกียร์ออโต้นะที่เป็นในลักษณะของขั้นบันไดแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ 1.6 ตัว G นะคะเดิมแท้จากโรงงานจะได้เป็นเบาะหนังสีเบจแบบนี้เลยนะคะเบาะเดิมแท้จากโรงงานซึ่งข้อดีของเบาะหนังเองนะคะก็ดูแลรักษาทำความสะอาดค่อนข้างง่ายเลยเนาะ เดี๋ยวนุ่นจะพาไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันต่อเลยนะคะสำหรับ Altis เองนะคะเนี่ยผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีเบจเช่นเดียวกันนะคะมีภายในค่อนข้างกว้างออกแบบมาเพื่อรองรับผู้โดยสาร3ท่านเลยมีสาย belt ให้ถึง3เส้นนะคะแล้วก็ดูระยะห่างระหว่างเบาะแถวหน้าและแถวหลังนะคะก็ค่อนข้างกว้างพอสมควรเลยนะคะมีแผ่นยางรองเท้าให้ครบทุกจุดนั่งเหยียดเท้าได้แบบสบายๆเลยเนาะเพดานด้านในนะคะถือว่าเขาดูแลดีมากนะคะสะอาดสะอ้านมากๆเลยไม่มีแบบขีดขูดหรือว่าเป็นขุยเลยนะคะ สุดท้ายเลยนะคะที่นุ่นจะพาไปดูสำหรับคลิปนี้เลยจะเป็นในส่วนของโครงสร้างด้านหน้านะคะแล้วก็เครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูแล้วก็มาชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ มาต่อกันในส่วนของเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นะคะได้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi ขนาด 1,600 ซีซีนะคะก็เครื่องยนต์เดิมๆเลยนะคะไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มออกมาจากเครื่องยนต์ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องยกเครื่องแต่อย่างใดเลยนะคะก็ตรวจสอบหมายเลขเครื่องยนต์ได้เลยนะคะตรงกับสำเนาเล่มทุกตัวอักษรเลยนะคะเรามาดูในส่วนของน็อตฝากระโปรงกันนะคะให้ดูใกล้ๆเลยเห็นไหมน็อตสีเดิมไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับมาถึงน็อตแก้มนะคะเม็ดอาร์ที่เบ้าโช้คสภาพดีสมบูรณ์อยู่ครบน็อตแก้มน็อตเดิมทั้งหมดเลยนะคะไล่มาเรื่อยๆจะเป็นในส่วนของคานด้านซ้ายนะคะเห็นไหมคานเดิมอย่างแน่นอนนะคะมาเลยมาเรื่อยๆจะเป็นในส่วนของคานด้านซ้ายที่เชื่อมต่อกับคานด้านหน้าน็อตสีเดิมไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับคานหน้าเดิมๆตรงๆแบบนี้เลยนะคะแพนให้เห็นกันช้าๆชัดๆเลยนะคะว่าโครงสร้างเดิมอย่างแน่นอนแล้วก็ตรงนี้จะเป็นน็อตที่เชื่อมต่อระหว่างคานด้านหน้ากับคานด้านขวานะคะอันนี้จะเป็นในส่วนของคานด้านขวาเช่นเดียวกันรอยแต้มสีจากโรงงานสภาพดีสมบูรณ์อยู่ครบเลยนะคะแล้วก็นี่จะเป็นน็อตแก้มด้านขวานั่นเอง ค่อยๆไล่ไปนะคะเม็ดอาร์ที่เบ้าโช้คฝั่งด้านขวาก็สภาพดีสมบูรณ์เช่นเดียวกันนะคะมาจนถึงน็อตฝากระโปรงฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะแม้กระทั่งแผ่นกันความร้อนที่ติดอยู่กับแผ่นฝากระโปรงก็สภาพดียังสมบูรณ์น็อตกิ๊บทุกตัวอยู่ครบเลยนะคะสติกเกอร์3จุดก็สติกเกอร์มอก.นะคะสติกเกอร์สีและสติกเกอร์โรงงานก็อยู่ครบเช่นเดียวกันนะคะสำหรับฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานจะต้องมีในส่วนของโลโก้โตโยต้าอยู่แบบนี้นะคะบ่งบอกว่าเดิมแท้จากโรงงานอย่างแน่นอนนะคะก็รับประกันเรื่องโครงสร้างเลยนะคะว่าไม่มีชนหนักตัดต่อเครื่องยนต์พลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนค่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Toyota Altis คันนี้นะคะ 1.6 ตัว G คันนี้ได้เป็นปี 2011 จดทะเบียนปี 2012 นะคะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าตั้งขายอยู่ที่ 259,000 บาทนะคะ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อนุ่นได้เลยที่เบอร์ 084-004-2099 ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสนะคะ แล้วก็ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดแล้วก็รับชมคลิปถัดไปนั่นเอง วันนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ